ทุกอาทิตย์เราจะพายายทวดไปปล่อยพลัง คือการพาไปสวนจ้า สวนก็จะอยู่ห่างจากบ้านประมาณ 50 กิโลเราก็เชื่อว่าการได้พายายทวดไปทำสวน
และ
เป็นการต่ออายุให้ยายทวด
และพอดีกับตัวเราก็ชอบต้นไม้เหมือนกัน
การมาทำสวนคือความสุขของเราและยายทวด
จุดมุ่งหมายคือปลูกผักปลอดสารไว้กินเอง
เราจะปลูกผักผลไม้ที่เราชอบอย่างละต้นสองต้น
ยายทวดชอบ
ชอบกินผักอะไรเราก็ไปซื้อมาปลูก
หลายคนบอกว่าซื้อกินง่ายกว่า ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย
ปลูกเองกว่าจะได้กินกว่าจะโต
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันค่ะ
ทุกครั้งที่เราได้กินผลไม้หรือผักที่เราปลูกเอง
เราจะรู้สึกถึงความอร่อยและความภาคภูมิใจ
เพราะมันเป็นผลผลิตจากมือเรา นอกจากพืชผักผลไม้แล้ว เรายังปลูกสมุนไพรอีกมากมายเพื่อเอาไว้ใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราช่วงเวลาของชีวิตเราก็ไม่อยากวุ่นวายเหมือนเมื่อก่อน
เพื่อ และช่วง
ใครจะว่าเราบ้าก็ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าเรามัวแต่แคร์คนอื่นเราก็จะหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้
มีความคิดเป็นตัวของเราเองดีที่สุดค่ะ